สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ตกใจตั้งแต่เอ่อเรียกว่าสามปีที่แล้วเราร่วมงานกันมาเขามาคนเดียวก่อนนะ ตอนนั้นไม่มีน้องมุกเนาะเขาอย่างนี้เลยแล้วเขาก็เด้งไปชน backdrop แล้วก็กระเด้งกลับมาตอนนั้นน่ะเออก็ยังไม่ชินเนาะเพราะว่าดีมาก คือเมื่อกี้ฟังเพลงเพลงสุดท้ายเนาะเหมือนเขาเหมือนเหมือนเขามาจีบกันยังไงไม่รู้เนาะ เจี๊ยบมากเลยนะคะ เออ ครับ ค่ะ ลงพัดกันไป เดี๋ยว
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันพลายมันดีจริงๆเธอแม่โดนสิงเปลี่ยนเป็นคนละคน เธอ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 รักกันที่เวทมนต์หรือว่ารักกันที่ใจ
ว่าเด็ดทุกอย่างก็คือส้มตรงส้มตำทุกอย่างเราเป็นคนชอบอยู่แล้วครับ
อย่าง อ่า
เพราะว่าด้วย ที่บ้านคุณแม่ก็ทำเอง เพราะฉะนั้นรสชาติที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นแบบอาหารรสจัดพวกส้มตำพวกลาบพวกอะไรที่เรากินอยู่เป็นประจำครับ
ค่ะ ใช่ไหมงงมากอะไรคะ
เคยชวนเข้มไปกินส้มตำครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เข้มบอกว่าเดี๋ยวตำให้กินไหม
นี่
ทำไมมันเป็นชีวิตจิตใจที่ตำกินเองได้ง่ายๆทุกวันเลยเหรอ
เออใช่
ผมรู้สึกว่า ตำอร่อยกว่า
ดีส้มตำตำส้มตำ
ใช่ตำตำส้มตำตำได้ทุกเมนูทำได้หมดเมนูล่าสุดเนี่ยที่ที่ทำให้พี่สาวกินก็จะเป็นตำปูม้า
ได้เลย ครับ
ชอบกินปูม้าใช่ไหม
โอ้ย ตำปูม้า
ไม่ชอบเหรอชอบกินอะไร ปลาร้า
กินแต่ปลาร้า
รู้ใช่ไหมว่าเข้มขาย เดี๋ยวจะไปกินวันนี้เลยไหมที่บ้านอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ